ผู้ลางคนเพิ่นว่ามาเกาหลี ข้อยสิเก็บสิกำเอาเงินคักๆ เบิ่งกันนะ เงินวอนมันเป็นแนวใด ว่าซั่นดอกว่า อันยอง สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนนะครับผม มื้อนี้นะครับ บ่าวโพดคิดอยากกินหมูกรอบครับทุกคน ไปได้หมูมาจากห้างเบโก้นะครับ ได้มาตอนหนึ่งพี่น้อง ในราคาหมื่นนิดๆ นะครับผม 10,000 วอนนะครับทุกคน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ หลังจากที่เฮาล้างน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดนะครับ มื้อนี้นะครับผม บ่าวโพดจะเฮ็ดหมูกรอบแบบว่าสไตล์ข้างในนี่ยังนุ่มๆ อยู่เด้อครับทุกคน ก็คือการต้มเฉพาะส่วนหนังหมูเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นสูตรของบ่าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาค้างน้ำนะครับ เอาเกลือลงไปใส่หน้อยหนึ่งนะครับ บ่าวโพดก็จะเอาหมูลงไปต้มนะครับ ต้มเฉพาะส่วนหนังของเพิ่นนะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นเนื้อนะครับ บ่าวโพดต้องการให้เพิ่นมีความฉ่ำนะครับ เวลาเฮาไปทอดนะครับ เพิ่นจะบ่แข็งกระด้างเกินไปนะครับทุกคน หลังจากที่เฮาต้มแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ที่ประมาณแล้ว เฮาก็เอามาจิ้ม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 ครับ เอาส้อมนี่แหละครับจิ้มพี่น้องนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ บ่าวโพดจะปรุงด้วยรสดีนำเด้อครับทุกคน เวลาเฮาทอดออกมานะครับ สีเพิ่นจะเข้มกว่าแบบที่เฮาทอดปกติทั่วไปนะครับทุกคน นี่นะครับ บ่าวโพดก็จิ้มแล้วเรียบร้อย ก็เอาน้ำส้มสายชูอิหยังทานะครับ ก็ทารสดีพร้อมครับทุกคน ต้องการให้เนื้อข้างในนะครับ ให้มันมีรสชาติกลิ่นหอมของรสดีพร้อมนะครับทุกคน นี่นะครับ มามื้อนี้นะครับ ก็สิเว้าเรื่องงานในเกาหลีให้ฟังอีกคือเก่านั่นแหละครับทุกคน นี่นะครับผม ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่กำลังคิดสิมาเกาหลีนะครับ คิดว่าสิมาเก็บสิมากำเอาอย่างเดียวนี่ บ่าวโพดบอกได้เลยนะครับ ว่าบ่เป็นไปอย่างที่คิดแน่นอนนะครับผม มีเพียงแค่ 50% เท่านั้นนะครับ สำหรับงานดีๆ นะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยอยากออกกัน แล้วคิดเบิ่งว่าเกาหลีนะครับ บ่ได้มีแต่แรงงานไทยเด้ แรงงานเวียดนามนี่คืออันดับหนึ่งเลยพี่น้องนะครับผม แล้วก็รองลงมานี่คือแรงงานไทย แล้วก็มีอีกหลายๆ ประเทศนะครับผม ที่บ่าวโพดเคยลงคลิปเว้าให้พี่น้องฟังแล้วนะครับผม นี่นะครับ ล่าสุดนี่นะครับ ก็โรงงานนะครับ เพิ่นบ่พอใจผู้ใดเพิ่นก็สามารถเคลียร์ออกได้นะครับ ในช่วงที่แรงงานยังหลาย พี่น้อง ในช่วงที่แรงงานบ่มีเพิ่นก็ง้อลูกน้อง ง้อแรงงานต่างชาติอย่างเฮาๆ นี่แหละครับไว้ สังเกตได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นเองครับทุกคน ช่วงนั้นนะครับผม คนไทยกลับบ้านหลายครับ แรงงานกลับบ้านหลาย บ่มีแรงงานครับ แรงงานขาด เฮ็ดให้นะครับ นายจ้างเกิดแรงกดดันจนฆ่าตัวตายก็มีนะครับ น้อยอกน้อยใจเจ้าของบ่มีแรงงาน เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดทีนี้ แรงงานก็นำเข้าบ่ได้ ในช่วงโควิดที่ผ่านมา พี่น้องเอ้ย บ่าวโพดสิเว้าให้ฟังนะครับทุกคน เศรษฐกิจของเกาหลีใต้ขับเคลื่อนได้โดยแรงงานต่างชาตินะครับ อันนี้บ่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับทุกคน เพราะว่างานส่วนใหญ่ที่ใช้แฮงใช้กำลังแหน่นะครับ คนเกาหลีเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดกันนะครับ ก็มีแต่ใช้แรงงานต่างชาตินี่แหละครับ บ่าวโพดเฮ็ดคลิปออกมานะครับผม เฮ็ดเป็นสองแง่สองง่ามเด้อครับทุกคน ลองคิดเบิ่งนะครับผม แล้วก็ลองวิเคราะห์ตามที่บ่าวโพดได้เว้าไปในคลิปนะครับ ว่ามันเป็นความจริงหรือบ่เป็นความจริงนะครับ สำหรับคนที่อยู่นี่นะครับผม เพิ่นก็จะรู้ดีนะครับผมว่า เกาหลีเป็นแบบใด พยายามยกข้อเปรียบเทียบให้ไทบ้านเฮานะครับผม ให้ได้เห็นภาพให้ชัดเจนนะครับ ว่าความเป็นจริงแล้วมันคือในซีรีส์อีหลีบ่นะครับทุกคน สำหรับประเทศเกาหลีนะครับ ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองนะครับ ถึงขนาดกับว่าบ่าวโพดนี่เคยถูกบูลลี่มาแล้วนะครับ ถูกดูถูกว่าบ่าวโพดมาหากินอยู่ประเทศเขา เป็นหยังคือเว้าให้เขาคักแท้ ความเป็นจริงมันบ่แม่นแบบนั้นนะครับผม ก็เพราะว่าคุณบ่ได้ติดตามผมนะครับ คุณก็เลยบ่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นมาแบบใด บ่าวโพดพยายามสิสื่ออิหยังให้ทุกคนได้ฮู้นะครับ ความแตกต่างนะครับผม คิดให้มันเป็นสองแง่สองง่าม คิดให้มันเป็นความรู้ครับ คิดฟังหูไว้หูเด้อครับทุกคน ความเป็นบุญคุณก็มีหลายครับ เพราะว่าบ้านเฮาหาเงินบ่ได้แท้แน่นอนครับ มื้อละ 2,000 กว่าบาทนะครับผม เพียงจะถ่ายทอดประสบการณ์นะครับผม ให้คนรุ่นใหม่ๆ ที่อยากมาทำงานอยู่เกาหลีให้ได้ฟังกันนะครับ ใช้เวลาเว้าในคลิปนี้ให้มันจบ มันก็สิบ่เพียงพอเด้อครับทุกคน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ มื้อนี้อยากกินหมูกรอบ แต่ว่าได้ผัดกะเพราหมูกรอบนะครับผม กะเพราก็เป็นกะเพราเวียดนามเด้อครับทุกคน กินคือจั่งผักกะแยง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณครับ